โหลดอยู่นะครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map อะไรไม่รู้อะ Living Room โอเคเพราะมันมี map ต่างๆเหยียบปาก ก็เหมือนเป็นแบบของเล่นต่างๆอะนะ ของซื้อ ว้าว มี pop it ด้วย ต้องไปหาเหรอ อ๋อ เหมือนเราต้องไปหา ถ้าหาก็นี่ไง ป๊อก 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 นี่ยังไปไม่ได้เฮ้ เฮ้ เราต้องไปทำอะไรหรือเปล่า ว้าว
Here come unicorn fidget.
โอเค อะ นี่ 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 ป๊อก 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 มีอีกไหม มีอีกไหม เฮ้ย เฮ้ย ตก ตก เฮ้ย มันมีทางทุกคน มันมีทาง ว้าว อะไรเนี่ย บุ้ง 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 pop it อิตาลี pop it fish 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 เอ้ย ไปตรงนี้ไม่ได้ ต้องคลานไป เอาคลานไปไม่ได้ นี่เขาบังคับให้กระโดดอย่างเดียวเลยใช่ไหม ไปเลย วิ่ง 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 โอ้ บัง สมุดบัง ไปเลย นี่ เฮ้ย นั่นคือ นี่รูปอะไรอ่ะ มันเหมือนหัวกะโหลกเลยอ่ะ มันเหมือนเป็นหัวกะโหลกเลย ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ เป็นลา โอเค ออกมาให้หมด ปลาอะไร ปลาลงปลาลาอะไร <laughs> ปลาลงปลาลา เอาเป็น pop it รูปต่างๆโห เฮ้ย สิ่งของ ก็ใช่ด้วย เพื่อนขอเล่นหน่อยนะ เดี๋ยวมันขึ้นมาเองเหรอ ไปทุกคนมันมีทางขึ้นอีก วันนี้ เป็นสมุด ปลั๊กไฟ ออกมาข้างนอกแล้ว ตอนนี้ผมอยู่โซนไหนเนี่ย เบดรูมไม่ใช่ คิชเช่น ผมไปอยู่ไหนเนี่ย ด้านนอก คือ living room อยู่เลย ผมไม่ได้อยู่ living room แล้วนะ เรา wiggling อะไรสักอย่าง living room ตรงนี้มันคือห้อง living room เหรอ ปะก็ไม่รู้ แล้วมันมี pop it อะไรด้วยปะเนี่ย ทำไมมันมี pop it เฮ้ย ขอหน่อย ช่วยบอกหน่อยตรงนี้มันมีอะไรไหม มี pop it ใครเอา pop it มาทิ้งไว้ตรงนี้ฮะ ให้คนอื่นมาเก็บเนี่ย ลูกบาส ทำไมเสียงมันดูแปลกๆจังมัน อะไรสักอย่าง เข้าในประตูไม่ได้ เปิดตรงนี้ไม่ได้ เฮ้ย เข้าไปได้ รูปโซฟาแน่นอน คือรูปอะไรอะ รถไฟ รูปรถไฟสิน กีตาร์ตรงนี้ มันจะไปเชื่อมโยงกับ อันไหนโอ้รูปกีตาร์จริงด้วย รูปกีตาร์จริงด้วย บนโต๊ะล่ะ ตรงนี้มีอะไรไหมเนาะ น่าจะมีแหละ ไม่มีไม่ได้ โซน VIP โซน VIP ข้างหน้ามันคือรูปอะไรทำไมถึงต้องเป็น MVP MVP <laughs> A E O อ่ะ นี่ลามา ตะป๊อปน้องได้ไหม อันนี้เราไปยังเนี่ย ได้ไปแล้ว ทุก เพื่อนเพื่อนและทุกคน เฮ้ยเพื่อน มันมี ป๊อปปี้อะไรต่อไปโอ้โหเพื่อน เอาออกอะไรใหญ่ขนาดนั้น ปกติมันก็ใหญ่ประมาณเท่านั้นแหละ ปลั๊กไฟปลั๊กไฟ ทุกคนอย่าไปเล่นปลั๊กไฟจริงนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะเฮ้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 ตรงนี้มันมีอะไรไหมเนาะมันมีอะไรไหมเนาะ เข้าไปข้างใน มันมีอะไรไหม ในกล่อง รูปเท้า ข้างบนมันมีไอติมอยู่อะ แอปเปิลหรือส้มอะเพื่อน เฮ้ย ใครเอา Pop It UFO เข้ามาทิ้งในนี้ ใครเอามาไปทิ้ง โอ้โห เฮ้ย ปลาหมึก น้องปลาหมึก คงไม่มีอะไรอ่ะ คงไม่มีอะไรอ่ะมั้ง อะ คงไม่มีอะไรอ่ะโอ้ วืบวืบ เฮ้ย มันเล็กๆหน่อยๆนะเมื่อกี้ เฮ้ย อ๋อ เหมือนตรงนี้จะเป็น ห้องอาบน้ำ เนี่ย pop it เป็ด ดัก ดัก ออกไป ไปดิคิวคิว มีบันได ก็ต้องมี popit ด้วยสิ เฮ้ย โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ และก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกาเลอลิงเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย